วัยรุ่นป่าหมอบมาแล้วทุกคนกระต่ายจากการสตังค์ล้อโตที่ด้าสวิตมาแล้วค่ะ ดีแม็ก torsion bar คันนี้ค่ะลูกค้าหิ้วล้อยางมาให้ใส่ให้เปลี่ยนพร้อมกับจัดทรงหน้าหลังใหม่แต่แต่แต่คันนี้ลูกค้าแค่เปลี่ยนยางก็เป็นทรงป่าหมอบเลยงงมากเลยเป็นคันแรกที่จัดทรงรถได้ถูกที่สุดไม่ใช่จัดทรงสิเรียกว่าแค่เปลี่ยนล้อยางก็เป็นทรงป่าหมอบแล้วของเดิมลูกค้าใส่ยาง
สองห้าเจ็ดสิบ อีโวสปอร์ต แต่
สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด มาวันนี้หิ้วล้อขอบ
มา
สิบหก พร้อมยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก มาให้ช่างทำการประกอบใส่ถ่วงแล้วก็จัดทรงอันดับแรกเรายังนึกภาพกันไม่ออกเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการเอาล้อยางมาประกอบใส่เติมลมถ่วงให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปประกอบที่รถให้ลูกค้าตอนนี้ช่างเสือได้ทำการขยับรถแล้วก็ถอดล้อออกมาล้อเรียบร้อยแล้วตอนนี้บรรยากาศภายในหลังงานก็กำลังวุ่นกันอยู่เลยค่ะช่างแบงค์ได้ทำการประกอบล้อใส่กับยางเรียบร้อยตอนนี้ต่ายกำลังเติมลมและด้านหลังเติมลมเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างเสือก็มาหิ้วเลยค่ะเข็นล้อไปเพื่อประกอบใส่ที่รถตอนนี้ด้านหน้าช่างแบงค์ก็ได้ทำการถ่วงอยู่ค่ะเดี๋ยวเราต้องถ่วงล้อให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ที่รถให้ลูกค้าเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างแบงค์ทำการถ่วงล้อให้เสร็จทั้งสองล้อคู่หน้าเลยค่ะเส้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างเสือก็เอาไปประกอบใส่ที่รถเลยไปเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างแบงค์ทำการถ่วงล้อให้เสร็จเลยเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านนอกกันดีกว่าว่าทรงจะออกมาประมาณไหนแล้วทำไมถึงไม่ได้ทำการจัดทรงคันนี้ลูกค้าจ่ายแค่ค่าใส่ยางกับใส่ปลอกกันสั่นคู่หน้าแค่นั้นเองทุกคนค่ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะช่างเสือขึ้นแม่แรงค่ะเอาสามขาออกแล้วนี่ก็คือทรงที่ได้ค่ะทุกคนค่ะปรากฏว่าลูกค้าลองเอานิ้วมาทาบดูเอ้ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนี่นาแล้วช่างแบงค์ก็บอกว่าทรงเนี้ยจริงๆแล้วก็โอเคแล้วไม่ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจก็สามารถถอดชุดโหลดออกได้เพราะตอนนี้ด้านหลังมันต่ำกว่าด้านหน้าประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่งเนี่ยแหละค่ะแต่ต้องขอโทษด้วยแต่จำไม่ได้แต่ว่าก็ต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งว่าลืมไปถ่ายบรรยากาศภายในใต้ท้องรถว่าลูกค้าทำอะไรมาบ้างด้านหลังเนี่ยลูกค้าน่าจะใส่ก้อนโหลดมาประมาณสามนิ้วนะถ้าแต่ไม่แน่ใจเลยตรงนี้แต่ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวรอของรถมาตอบแล้วกันเนอะเผื่ออาจจะมาเห็นคลิปรถตัวเองเนาะส่วนด้านหน้ามันเป็นปรับ
อ่ะ เจ้า
torsion bar เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับขึ้นปรับลงไปขันที่ตัวรถได้เลยตอนนี้แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกค้าโหลดมาเท่าไหร่เดี๋ยวช่างก็เลยดึงตลับเมตรให้ลูกค้าดูอ่าหน้าหลังมันห่างกันประมาณนี้นะจริงๆทรงนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวให้ลองไปใช้งานดูก่อนถ้าไม่โอเค ค่อยกลับมาแก้ไขใหม่ก็จะเปลี่ยนค่าชุดโหลดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ว่าอยากให้ลองใช้งานดูก่อนว่าทรงนี้คิดว่าโอเคแล้วไม่อยากให้เสียเงินเพิ่มนะแต่นี่ก็คือทรงที่ได้ค่ะทุกคนขาบอกว่าเป็นคันแรกที่ลูกค้าหิ้วล้อยางมาแล้วตั้งใจจะจัดทรงแต่ปรากฏว่าพอใส่ล้อไปที่รถเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยสวยมากโอเคเดี๋ยวให้ช่างเสือวัดปอนด์แล้วเราก็ส่งลูกค้ากลับบ้านกันค่ะเดี๋ยวขนของเก่าคืนขึ้นรถลูกค้าเลยค่ะของเก่าลูกค้าใส่ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด มาส่วนลูกค้าหิ้วล้อยางมาให้ประกอบใส่เป็นยางขอบ สิบหก สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกอ่าเสร็จแล้วเราไปส่งลูกค้ากลับบ้านกันดีกว่าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ